กี้เราหยิบการ์ดไปทั้งหมด4ใบใช่ปะ4ใบได้ใช่ไหมยังไม่หยิบการ์ดรูปภาพเลยใช่ไหม
ยังเลยครับ
การ์ดรูปภาพอุ้ยสนัดทั้งหมดเนี่ยที่ทำการ์ดไว้240ใบนะทั้งหมดนั่นน่ะ
แสดงว่าเป็นของ140 ชิ้น
ใช่ มันเป็นของเล่นจริงๆมันคือเหมือนเลโก้ก็ได้ที่คุณเอาไปประกอบเป็นอะไรก็ได้เนาะจะว่าไปเนาะ
ผมโชว์การ์ดอันนี้หน้าไลฟ์นิดนึงดีกว่าเพราะว่ามันเท่มากเลยเป็นการรูปภาพนะครับ
ใช่ หรือเรามาปิดการคุยกันด้วยการ์ดภาพสักใบไหมมาจับคนละใบไหมลองดูไหมใช่การ์ดภาพ
ได้ โอเค งั้นผมจับของผม ได้แล้วครับ พี่พงษ์เอาใบไหน
เอาใบที่หนึ่งเลยใบแรกเลย
ครับผม โอเค อันนี้ของผมนะครับ
พี่ชอบการ์ดนี้นะสวย
เดี๋ยวมีคำถามแรกก่อนภาพพวกนี้ใครถ่ายมาครับ
มีช่างภาพจริงๆทั้งหมด4คน แล้วก็โอ้โหเราเอาภาพมาเลือกกันเยอะมากเลยเป็นช่างภาพทั้งคนหนึ่งก็คือน้องฟลุกที่ดีไซน์แบบบอร์ดเกมเนี่ยฮะอีกคนหนึ่งชื่อคุณเอกเป็นพี่น้องในสหธรรมิกเป็นช่างภาพเขาชอบถ่ายภาพเต็มไปหมดเลย อีกคนหนึ่งชื่อพี่ตี ก็เป็นช่างภาพอิสระอีกคนหนึ่งน้องเอิงเอยก็เป็นพี่น้องในสหธรรมิกคละกันฮะผมพี่จำไม่ได้ว่าใช้ของใครกี่ภาพไม่รู้การ์ดภาพมีอยู่44ใบ44ใบ
ครับ คือตอนแรกที่เห็นอันเนี้ยแบบก็ เซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นภาพจริงในเกม
มันดูมันภาพจริงๆใช่ไหมมันไม่ใช่ stock photo หรือไม่ใช่กราฟิกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่อะไร illustrate ใช่ไหม
ดูเป็นแกลเลอรี่อะไรบางอย่างที่แบบ คนคนหนึ่งที่ไปเที่ยวมาแล้วก็ถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
สวย โอเคทีนี้เราทำอะไรกับการ์ดใบนี้ครับพี่พงศ์
ก็แล้วแต่เลยก็จริงๆเกมนี้ค่อนข้าง open สนัทรู้สึกยังไงกับการคุยในวันนี้แล้วก็ภาพที่หยิบได้อะไรเงี้ย
โอเคงั้นขอถือว่าเป็นการ check out ของเราแล้วกันเนาะ
ได้
ก็เป็นภาพ ชิงช้าสวรรค์นะฮะ ชิงช้าสวรรค์เวลาเรา ขึ้นไปอ่ะ มันมีความตื่นเต้น คือไม่ว่าเราจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่อ่ะ มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกกับมันตลอดเลยนะฮะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่า ผมเชื่อมโยงกับวันเนี้ย ว่า เรา เรากำลังทำอะไรที่มันเป็นเหมือนชิงช้าสวรรค์เหมือนกันก็คือเป็น
อืม
เราขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องลงมา แต่ว่า ในการขึ้นไปอ่ะ เราได้เรียนรู้อะไรกับการขึ้นไปหรือเราได้เห็นอะไรจากการขึ้นไปบ้างผมว่ามันสำคัญตรงนั้นเนาะ คือขึ้นไปจุดสูงๆแน่นอนมันเห็นวิวมันได้เห็น อะไรรอบๆเห็นความสวยงามนู่นนั่นนี่
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง เราอาจจะมอง คู่รักที่อยู่ ชิงช้าอันถัดไปก็ได้ <laughs> หรือว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงจุดสูงสุดเราอยู่จุดที่ต่ำลงมาหน่อยเราก็จะเห็นอีกภาพหนึ่ง ก็เลยคิดถึงการเดินทางเหมือนกันครับ วันนี้เราคุยกันเรา พูดถึงการเดินทางกันเยอะเหมือนกันเนาะ ฮะ
ครับ
ซึ่ง A2O เนี่ย เป็นเครื่องมือที่แบบ ทั้งพาเรา เดินทางไปข้างหน้าด้วย แล้วก็พาเราไปย้อนทบทวนด้วยว่าที่เราเดินทางมา เราเจออะไรมาบ้าง เนี่ยฮะคือสิ่งที่เชื่อมโยงกับภาพได้เนาะ
ขอบคุณครับ <laughs> ของการ
ครับผม